ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออกศูนย์ ศูนย์สาม เก้า เก้า โปรดฟังอีกครั้ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า รางวัลที่สอง ครั้งที่สอง เลขที่ออก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม สาม โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง สาม เจ็ด สาม สาม รางวัลที่สอง ครั้งที่สาม เลขที่ออก ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ โปรดฟังอีกครั้ง ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่สี่ เลขที่ออก หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สอง โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สอง รางวัลที่สอง ครั้งที่ห้า เลขที่ออก หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สี่ โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สี่ รางวัลที่สอง ครั้งที่หก เลขที่ออก ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง โปรดฟังอีกครั้ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง รางวัลที่สอง ครั้งที่ เจ็ด เลขที่ออก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ห้า โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ห้า รางวัลที่สองครั้งที่ แปด เลขที่ออก ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง โปรดฟังอีกครั้ง ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง รางวัลที่สองครั้งที่เก้า เลขที่ออก หนึ่งเจ็ด แปด ห้า หก โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก รางวัลที่สอง ครั้งที่สิบ เลขที่ออก หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด โปรดฟังอีกครั้ง หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด รางวัลที่สองได้ออกมาจนครบทั้งสิบรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอดอกคำใต้มาในโอกาสนี้ด้วยครับ